ตัวนี้คือชื่อเจ้าทุ่งทองนะครับ ทุ่งทองเป็นลูกชายของลุงเพชรนะครับ ตัวนี้ออกมาจากบ้านลุงติ๊กนะครับ แม่คือเป็นแม่ถุงเงินนะครับ พ่อคือลุงเพชรนะครับ ถุงเงินเป็นลูกของบัวงามนะครับ
สนับสนุนโดย หัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเบสช่วยดับกลิ่น ลดแมลงวัน ไร้สารตกค้าง ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร
ตอนนี้ก็มีส่วนสูงประมาณท้ายก็ประมาณ170ครับ
ครับ
อายุตอนนี้3ขวบพอดีครับกับอีก12วันครับตอนนี้ อายุเจ้าทุ่งทองนะครับ วันนี้ก็ได้มาเที่ยวที่งานทุ่งฝนนะครับ
ได้ออกกี่สนามแล้วครับตอนนี้พี่หนึ่ง
ปีนี้เพิ่งพามาสนามแรกเลยครับพามาเที่ยวครับพี่ลูกเพิ่งได้ 4-5 เดือนครับชุดแรกๆ 5-6 เดือนครับเพิ่งผสมไปนะครับ ก็
ถือว่าหน้าตาไม่เหมือนตัวอื่นๆนะตามที่หลานๆได้เห็นหลายๆตัว
ครับ ครับ ตัวนี้เป็นลูกลุงเพชรตัวนี้ที่หน้าตาไม่เหมือนค่อนข้างจะไม่เหมือนตัวอื่นนะครับ
ครับ
ตัวนี้หน้าตาจะคล้ายๆป้าเขานะครับบุญมีนะครับตัวนี้ลักษณะหน้าตาคล้ายๆบุญมีครับ
ครับ
มีวงเขา มีหน้าตาที่คล้ายๆป้าเขาครับ
แกเป็นมาตั้งแต่เด็กเลยไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้หน้าตาเป็นมาตั้งแต่เด็กเลยครับที่ไม่เหมือนตัวอื่นนะครับลูกลุงเพชรตัวนี้
มันมีเสน่ห์เนาะหน้าแบบนี้
ใช่ครับ
พี่ขออนุญาตเอาหน้ามาฝั่งนี้ได้ไหมครับนิดนึงนะ โอเคโอ้โห แต่เขาก็คือมาเหมือนพ่ออยู่
ครับทรงเขาใกล้เคียงครับตอนนี้
ครับ ถ้าไล่จริงๆแม่ของแกประมาณสูงเท่าไหร่นะครับพี่หนึ่ง
แม่ของแกน่าจะประมาณ155บวกครับ
อืมครับ
ตอนนี้55ครับน่าจะประมาณ55บวกถึง60ครับแม่เขา
ครับ เป็นตัวแรกไหมพี่หนึ่งที่ได้มาจากทางของบ้านลุงติ๊ก
ใช่ครับทุ่งทองเป็นตัวแรกเลยครับที่ได้มาจากบ้านลุงติ๊ก ครับมีทุ่งทองแล้วก็มีตัวเมียอีก2ตัวครับจากบ้านลุงติ๊กครับ
ทำไมถึงบอกว่าตัวแรก
ตัวแรกคือตัวแรกของบ้านลุงติ๊กที่ซื้อจากบ้านลุงติ๊กได้ครับตัวนี้
โอ
ค้รับทุ่งทองเป็นตัวแรกที่ซื้อจากบ้านลุงติ๊กครับแล้วหลังจากทุ่งทองมาก็มาอีก2ตัวครับ
แล้วปัจจุบันมีเก็บพันธุกรรมของบ้านลุงติ๊กเข้าฟาร์มกี่ตัวแล้วครับ
คอกจากคอกลุงติ๊กเองเลยน่าจะมีประมาณ3ตัวครับ
ครับ
แล้วบ้านกำนันอีกประมาณเกือบ10ตัวแล้วก็บ้านป้าแป๋วอีก
โอ้
4-5 ตัวครับ
พี่หนึ่งขอก่อนนะคือพี่หนึ่งน่าจะมีการดูออกตั้งแต่หลายๆปีแล้วล่ะพี่หนึ่งดูยังไงในเรื่องของพันธุกรรมของทั้ง
ครับ
ลุงกำนันลุงติ๊กแล้วก็ป้าแป๋วครับ
ครับควายสายพันธุ์ที่ในบ้านลุงกำนันนะครับคือส่วนมากจะเป็นควายที่โครงสร้างดีครับพี่ตอนเล็กๆคือเนี่ยครับลักษณะอาจจะมีเนื้อไม่มากครับคืออย่างน้อยเน้นที่โครงสร้างความสูงใหญ่มาก่อนครับ พอมีโครงสร้างความสูงใหญ่แล้วก็เนื้อน่าจะเต็มประมาณ 6-7 ปีครับพวกนี้เนื้อเต็ม
ครับ
จากเท่าที่ลุงกำนันสอนผมมานะครับ
ครับ
ในยุคแรกๆก็ไม่เป็นนะครับคือไปดูควายอุทัยหลายๆที่ แต่พอเราไปดูที่อื่นเราก็ไม่มีความชอบครับเราชอบอยู่ที่เดียวคือตรงนั้นทั้งบ้าน3 หลัง
อืม
เราก็ได้เข้าไปแล้วก็พูดคุยกับลุงกำนันครับ ก็ได้ตัวเมียมาหลายตัวครับแล้วก็มีตัวผู้ทั้งลูกเจ้าทองและก็ลูกเจ้ารุ่งเพชรนะครับ
ครับ
ที่ได้มาครับ
พี่หนึ่งมองยังไงในเรื่องการส่งต่อพันธุกรรมในการพัฒนาในเรื่องของการบีดพันธุกรรมเราจะเอายังไงมาไขว้กับยังไงครับ
ครับตอนนี้พวกนี้เป็นสายโครงสร้างนะครับเราก็ต้องดูสายเนื้อที่เข้ามาใส่นะครับตัวนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับแม่เล็กๆนะครับที่สำหรับทุ่งทองนะครับเพราะว่าเขามีกระดูกและโครงสร้างที่สูงใหญ่ครับ
ครับ
ครับแต่ตอนนี้คือขาดเนื้ออย่างเงี้ยครับคือตรงนี้เกษตรกรอาจจะเอาไปใช้ปรับกับแม่พันธุ์ที่ตัวเล็กๆนะครับ
ครับวันนี้ก็จะมีในเรื่องของน้ำเชื้อมาให้พี่น้องด้วยที่สนาม
ใช่ครับ วันนี้เป็นน้ำเชื้อล็อตแรกเลยครับที่เอามาแบ่งที่วันนี้ ที่ทุ่งฝนอุดรนะครับ
ครับ
ครับผมเป็นน้ำเชื้อชุดแรกครับที่มาเปิดแบ่ง
ชุดเท่าไหร่ครับพี่หนึ่ง
ชุดละ 10,000 บาทครับวันนี้
มีกี่โดสแล้วก็มีเพิ่มจำนวนให้ยังไงมีไหมครับ
เดี๋ยวถ้าโปรชุดแรกนะครับเดี๋ยวผมเปิดได้เลยครับซื้อ 10 แถม 3นะครับเฉพาะงานนี้งานเดียวนะครับเดี๋ยวผมแถมให้3หลอดนะครับ
ครับ
1ชุดนะครับงานนี้นะครับถ้าใครติดต่อมา ได้เลยครับ10 แถม 3ครับ
อืม
ความสูงของเจ้าทุ่งทองนะครับพี่
ครับ
ความสูงตอนนี้ก็ท้าย170ครับหน้า106 167ครับ ประมาณ
คิดว่าจะสูงเท่าไหร่ครับพี่หนึ่ง
ตัวนี้ไม่น่าจะน้อยกว่าพ่อนะครับในความคิดผมครับ ความ
ก็คือ ประมาณอยู่ที่
น่าจะ175บวกครับ
นี่
หวังไว้ตรงนั้นนะครับ
ขอด้านข้างได้ไหมครับ จริงๆมีคนเข้าหาที่ฟาร์มบ่อยไหมพี่หนึ่งครับหรือว่าพี่หนึ่งมีการปิด
ก็ มีเข้ามาดูเรื่อยๆครับประจำครับ คือชุดนี้จะเป็นลูกเจ้าโฮกมากกว่าครับจะเป็นลูกเจ้าโฮกเจ้าทุ่งทอง
ครับอย่างหมายเลขโทรศัพท์พี่หนึ่งครับที่พี่น้องจะเข้าหา
ครับมีเบอร์ 0911496778 นะครับผม
ของพี่หนึ่งก็จะมี ควายทั้งหมดในอยู่ในฟาร์มกี่ตัวนะครับ
ตอนนี้น่าจะ40 กว่าๆครับ
ปัจจุบัน
จะเป็นบ้าน3หลังนั่นเลยครับจะเป็นบ้านลุงติ๊กบ้านกำนันโป๊ต บ้านป้าแป๋วครับพี่สาวกำนันโป๊ต
ครับ
จะมีแค่3คอกครับควายผม
40ตัวนี้นะ
40 ตัวน่าจะเป็นควายที่นั่นประมาณสัก30ได้ครับ
โห
20 กว่าๆถึง30ครับ
ที่ไม่เก็บเหล่า
พันธุกรรมคือใช่ครับคือผมได้ไปตั้งแต่ 6-7 ปีที่แล้วก็จากซื้อมาจากตัวเล็กตอนนี้ก็มีลูกมีหลานออกมาเยอะครับคือพันธุกรรมจากที่นั่นทั้งหมดครับคือพ่อพันธุ์ทั้งพ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์ผมใช้ที่นั่นที่เดียวครับ
พี่หนึ่งทำไมไม่แบ่งให้พี่น้องคนเลี้ยงควายบ้างอ่ะ
ปีนี้เริ่มมีตัวผู้พอแบ่งครับปีนี้อาจจะเข้าไปดูที่ฝูงพอมีแล้วครับปีนี้มีตัวผู้แบ่งพัฒนาได้แล้วครับ
อ๋อ ในราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเกษตรกรเลยครับก็มีหลักแสนต้นๆอะไรเงี้ยครับก็มีตามเกรดเลยครับคือตามเนื้อผ้าครับ
พี่หนึ่งครับ อืม
ครับ แสนสองแสนตัวผู้ตามเกณฑ์นะครับตัวผู้ปีนี้
ควาย40ตัวเลี้ยงยังไงเราค่อยไปดูที่ฟาร์มเนาะเร็วๆนี้รอติดตามที่
ครับผม
ฟาร์มพี่หนึ่ง
ครับ
ชื่อฟาร์มชื่ออะไรนะครับ
เพชรสุวรรณฟาร์มครับ
เพชรสุวรรณฟาร์ม
ครับผม
ครับ ขอบคุณพี่หนึ่งมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ